ครับพอดีว่าวันนี้เนี่ยว้าวุ่นสถานการณ์นั้นชุลมุนสุดๆนะครับสืบเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ต้องหาขบวนการเชื่อมจิตเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ทองหล่อรอคุณอยู่จริงๆตำรวจเนี่ยนะครับเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกเนี่ยวันที่5มิถุนายนนะครับเข้าใจว่าชิงตัดหน้ามาแบบเงียบๆแบบนี้เนี่ยนะครับคือเข้าใจว่าน่าจะหลบสื่อนะไม่ต้องการให้เป็นข่าวไม่ต้องการให้สื่อมวลชนเนี่ยนะครับมาติดตามก็เลยคิดว่ามาวันหยุดนะฮะวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับแต่รู้จักนักข่าวน้อยไปนะครับอันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่านักข่าวเนี่ยนะฮะหูไว ตาไวนะครับมีสายข่าวนะอยู่ทุกหนทุกแห่งเอาว่ากันง่ายๆผมนี่ทำอาชีพประกอบอาชีพนักข่าวนะครับมาจะ20ปีละมาจะ20ปีนักข่าวเขาจะรู้นะครับก็มี ถ้าเป็นภาษาข่าวสมัยก่อนเขาเรียกว่าเขามีแหล่งข่าว นะสน.ทองหล่อก็ต้องมี พี่น้องตำรวจนะครับที่อาจจะเป็นพรายกระซิบหรือเปล่าหรือว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเนี่ยเป็นพรายกระซิบให้กับนักข่าวหรือเปล่าเพราะว่าไม่ใช่คดีแรกหรอกครับที่สน.ทองหล่อที่นักข่าวไปทำข่าวเนี่ยนะครับมันมีมาไม่รู้จะกี่สิบกี่ร้อยคดีละ ทีนี้เป็นคดีที่คุณหนุ่มแจ้งความนะครับเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ก่อนทนายธรรมราชเนี่ยเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาละ รอบนี้เป็นคิวของพ่อ แล้วก็แม่เด็กเชื่อมจิตนะฮะเป็นคิวของเขาเขานัดวันที่5มาวันที่3เพราะต้องการ หลบสื่อนั่นแหละว่ากันง่ายๆเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับทีนี้ก็ไปรับทราบข้อหาพิมพ์ลายนิ้วมือละ ส่วนเด็กเนี่ยเด็ก8ขวบมันต้องเข้าสู่กระบวนการของพม.นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับในการนำเสนอข่าวก็ดีในการพูดถึงเด็กก็ดีนะครับอาจจะเข้าข่ายพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กนะมันจะไปผิดกฎหมายตัวนั้นอันนี้ต้องระวังเลยนะครับคือพอไปแจ้งความเด็กด้วยเนี่ยนะเด็กก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะ เด็กเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการของพม.พรุ่งนี้ต้องไปที่พม.นะครับ ไปที่พม.พรุ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ไปพบรัฐมนตรีนะครับแต่จะไปเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายที่โดนกล่าวหาแต่เด็กไม่มีความผิดอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมต้องเข้าใจต่อให้เด็กเนี่ยจะมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ มันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะไปในส่วนของพ่อแม่ทีนี้ประเด็นที่มาแล้วก็ชิงตัดหน้าปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นใช้คำนี้เลยนะครับเพราะนอกเหนือจากนักข่าวสื่อมวลชนไปเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ยนะครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็ไป คุณอี้แทนคุณก็ไปคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งก็ไปโดยเฉพาะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยแกดังมากอยู่แล้วนะแล้วแกก็เป็นคนแจ้งความไง แกเป็นคนแจ้งความดำเนินคดีด้วยตัวของแกเองด้วยนะแกก็เลยอยากจะไปดูหน้า ผู้ต้องหาเอาว่ากันง่ายๆเอาไปดูหน้าคู่กรณีของแก แล้วก็มีบางช็อตนะปะทะคารมกับ ทนายธรรมราชด้วยทนายธรรมราชเป็นทนายของฝั่งเชื่อมจิตนะฮะคุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าเอ้ยไหนเก่งที่โซเชียลขึ้นมึงขึ้นกูนะ แน่จริงมาเลย มาเจอตัวต่อตัวเนี่ยมาคุยกันต่อหน้าต่อตานะครับแต่ก็ไม่เกิดช็อตนั้นขึ้นนะครับหมายถึงว่าทนายธรรมราชก็เดินเลี่ยงออกไปนะคุณหนุ่มก็อยากมาเจอคนที่ด่าแกเอาว่ากันง่ายๆนะคือ ไปกล่าวหาไปใส่ร้ายมันต้องมีมูลอยู่แล้วนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยทาง พนักงานสอบสวนเขาไม่ออกหมายเรียก พิมพ์ลายนิ้วมือนะฮะวันนี้ มาพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นผู้ต้องหา ส่วนคดีจะเป็นยังไงเนี่ยมันต้องไปสู้กันในศาลอีกโอ้นะต้องสั่งฟ้องไปที่อัยการถ้าผิดนะในมุมมองตำรวจนะครับแล้วก็ไปสู้กันที่ศาลมันไม่จบนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ฝั่งเชื่อมจิตโดนนะ คุณหนุ่มก็โดนฟ้องนะครับแกก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยวันที่1 กรกฎาคมศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ คุณหนุ่มก็จะเดินทางไปด้วย แม้ว่าในนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยคุณหนุ่มไม่ต้องไปก็ได้นะครับนะไม่ต้องไปก็ได้แต่แกยืนยันว่าแกจะไป แล้วแกก็ไปแกก็บอกนักข่าวเลยว่าไปทำข่าวนี่เลย แกไม่หลบหลบซ่อนๆไม่ปิดบังหน้าตาไม่ใช้อะไรเป็นพิเศษเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูตามเนื้อผ้าก็คือทั้งสองฝั่งก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมานะครับ ก็ซัดกันไปคนละหมัด คนละยกใช้คำนี้นะครับนะส่วนใครจะถูกใครจะผิดเนี่ยศาลจะเป็นผู้ตัดสินเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝั่งซัดกันคนละหมัดฝั่งนี้แจ้งจับฝั่งนั้นฟ้องนะคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยอยากจะไปดูคู่กรณีของแก ปรากฏว่าปกติโดยทั่วไปเนี่ยนะสน.ทองหล่อเนี่ยห้องสอบปากคำผู้ต้องหา แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือมันจะอยู่ที่ชั้น2แต่กรณีนี้เนี่ยทางฝั่งของครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยนะครับเขาอยากมาสอบปากคำแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือที่ชั้นหนึ่ง เพราะเข้าใจว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นห้องที่ปิดนะปิดทึบอ่ะ ปิดทึบ แล้วไม่มีนักข่าวเห็นแน่นอนนะห้องปิดทึบ คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยอยากจะขอเดินผ่านห้องเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ตำรวจก็เลยขวางเอาไว้นะก็เลยขวางเอาไว้ผมเข้าใจนะว่าตำรวจเนี่ยคงไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันหรือเกิดการเผชิญหน้าโดยไม่จำเป็น ตำรวจก็เลยขวางเอาไว้นะแต่คุณหนุ่มกรรชัยใช้ว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำนะหรือจะให้เขาปัสสาวะตรงนั้นเลยนะครับมันก็คงเป็น เรื่องของ เรื่องที่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยนะครับพยายามจะไปเจอคู่กรณีหรือเปล่าตำรวจเหมือนไม่เชื่อเพราะตำรวจบอกว่าห้องน้ำชั้น3ก็มีครับ ผมเข้าใจทั้งคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็เข้าใจโดยเฉพาะพี่ตำรวจนะครับตำรวจได้รับหน้าที่ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงอ่ะ ไม่ให้คู่กรณีเนี่ยเจอหน้ากันเผชิญหน้ากันนะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยตำรวจก็เลยขวางเอาไว้มันก็เลยเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียณขณะนี้ ว่าตำรวจเนี่ยเลือกปฏิบัติหรือเปล่าให้สิทธิพิเศษหรือตำรวจเนี่ยว่ากันไปถึงขนาดที่ว่าเป็นสาวก ของขบวนการของลัทธิเชื่อมจิตหรือเปล่าผมว่าคงไม่ใช่นะโดยหลักการเนี่ยตำรวจก็คง ตำรวจก็คงพยายามทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะฮะ ขบวนการเชื่อมจิตเนี่ยที่เขาอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยนั่นเรื่องหนึ่งนะ อันนั้นเรื่องหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะอันนั้นเรื่องหนึ่งแต่เคสเนี้ยมันเป็นปัญหาส่วนตัวระหว่างคุณหนุ่มกรรชัยกับขบวนการเชื่อมจิต คือเขาดำเนินคดีกันนะแลกหมัดกันนะเป็นคู่ขัดแย้งกันนะว่ากันง่ายๆเพราะนั้นโดยหลักการนะครับตำรวจก็เลยต้องพยายามที่จะ ควบคุมสถานการณ์ โดยหลักไม่ต้องเป็นหนุ่มกรรชัยหรอกครับไม่ต้องเป็นขบวนการเชื่อมจิตหรอกครับผมคิดว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยตำรวจก็คงพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอกันเพราะมันเป็นคดีแล้วไง มันอยู่ในสำนวนแล้วไปสู้กันในสำนวน นะไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาเผชิญหน้ากันที่โรงพักตำรวจก็คงคิดแบบนั้นในฐานะพนักงานสอบสวนนะครับก็คือก็ไปสู้กันที่ นะสู้คดีในศาลไม่มีความจำเป็นเพราะว่าตำรวจเขาก็สอบปากคำทางคุณหนุ่มไปแล้ว วันนี้เป็นคิวของฝั่งของ ผู้ต้องหา ก็แยกกันไม่อยากให้เกิดการเผชิญหน้าแล้วเข้าใจว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมต้องฟังผมดีๆนะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยวันนี้ผู้กำกับพูดชัดมากย้ำมาก อีกฝั่งหนึ่งเป็นเด็ก นะครับแม้ว่าจะมีพ่อมีแม่ก็ตามแต่8 ขวบมันมีกฎหมายอ่ะพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยค้ำเอาไว้อยู่ตำรวจเขารู้กฎหมายเขาก็เลยระมัดระวังในเรื่องของการที่จะปิดใช้พื้นที่ปิดไม่ให้มีเปิดโอกาสให้สื่อถ่ายรูปไม่ให้ภาพมันออกไปจากที่โรงพักเพราะว่าไม่แน่เพราะถ้าตำรวจเนี่ยไม่ save ตรงนี้ดีๆเนี่ยนะตำรวจอาจจะซวยด้วยไง ตำรวจก็หวั่นไหวคือกฎหมายเด็กมัน sensitive มากคุณผู้ชมครับ โดยวันพรุ่งนี้เนี่ยเด็กก็ต้องเข้าสู่กระบวนการที่พม.นะที่พม.ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่า แม่พ่อเด็กเชื่อมจิตแอดมินเนี่ยนะครับก็พยายามปิด เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่อยากออกสื่อไม่อยากอะไรซึ่งเอาจริงๆก็น่าแปลกประหลาดนะครับ เพราะเวลาออกคือการออกใน Facebook เนี่ยนิรมิตเทวจุติก็คือการออกสื่อนะครับ นะก็ มั่นอกมั่นใจพูดจาบางคำบางถ้อยคำเนี่ยออกจะก้าวร้าวรุนแรงซะด้วยซ้ำไปนะครับก็มีความกล้าวันนี้ก็เลยสื่อทุกสื่อก็เลยไปล้อมที่โรงพักทองหล่อเอาไว้หมายถึงไปทำข่าวนะครับไปล้อมเอาไว้